นี่คือรูปที่ทางลูกค้าส่งมาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นอาการของโรคไซนัสอักเสบนะครับ ซึ่งจะมีอาการน้ำมูกข้นเหนียวไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ ในบางเคสเนี่ยจะมีอาการน้ำมูกเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวด้วย และอาการที่จะตามมานั่นก็คืออาการปวดบวมนะครับบริเวณใต้กระบอกตานะครับ หายใจติดขัดหายใจไม่สะดวกนะครับ จนบางครั้งก็จะมีอาการได้กลิ่นน้อยลงนะครับ หรือไม่ได้กลิ่นเลยก็มี ในบางเคสที่ผมเคยดูแลเนี่ยจะมีอาการหูอื้อเหมือนกำลังดำน้ำอยู่ตลอดเวลาเลย อาการไซนัสเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาด้วยอาการคล้ายๆกับการเป็นไข้หวัดนะครับ แต่ถ้ามันมีการติดเชื้อนะครับอยู่ในโพรงจมูกนะครับจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสนะครับก็อาจจะทำให้เราเกิดเป็นไซนัสอักเสบขึ้นมาได้นะและถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะครับก็จะเป็นไซนัสอักเสบชนิดเรื้อรังได้นะครับ นักเรียนที่ผมดูแลในบางคนเป็นมาครึ่งปีหรือปีหนึ่งเลยนะครับยามาแล้วตั้งหลายตัวนะครับอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับจนคุณหมอนะครับแนะนำว่าให้ลองไปทานอาหารเสริมดูนะครับกลไกการทานอาหารเสริมมันจะไม่เหมือนการทานยานะฮะยาที่คุณหมอจะให้นะครับก็เป็นยาชนิดพ่นจมูกนะครับให้การระบบการหายใจมันดีขึ้นนะครับลดการบวมในโพรงจมูกยาแก้คัดจมูกลดน้ำมูกนะครับยาแก้เวียนหัวนะครับยาฆ่าเชื้อบางตัวนะแล้วก็มียาลดการเสียงดังในหูก็มีด้วยนะครับหมอนะครับบางคนก็จะแนะนำให้กินอาหารเสริมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะอาหารเสริมกลไกของเขาคือการทำให้ร่างกายนะครับมีระบบภูมิคุ้มกันที่มันสูงขึ้นนะครับจะเป็นการรักษาจากภายในร่างกายของเรานะครับเพื่อไปสู้กับเชื้อไวรัสและแบคทีเรียกรณีที่เราหายจากอาการไซนัสแล้วนะครับหรืออาการดีขึ้นแล้วไม่อยากให้มันกลับมาเป็นซ้ำอีกเราต้องพยายามดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะครับบางคนอดนอนบางคนร่างกายอ่อนแอนะเป็นไข้หวัดเนี่ยครับอาการไซนัสก็จะกลับมาได้นะครับและห้ามอยู่ในพื้นที่ที่มีมลภาวะสูงนะครับอย่างเช่นเรื่องของฝุ่นควันทางอากาศนะคนสูบบุหรี่นะครับหรือในสวนดอกไม้ที่มันมีละอองดอกไม้ละอองเกสรเยอะนะครับแม้กระทั่งในบ้านนะครับที่มันมีเรื่องของฝุ่นควันหรือพวกเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในบริเวณอับชื้นเนี่ยก็พยายามต้องกำจัดทิ้งนะครับต้องห้ามให้มันมีสารก่อภูมิแพ้เกิดขึ้นในห้องนอนนี่เราก็ต้องอย่าให้มีฝุ่นและไรฝุ่นอยู่ด้วยนะครับพยายามทำความสะอาดบ่อยๆนะครับสัก สองถึงสาม อาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ยังดีนะฮะถ้าเราต้องไปทำงานหรือต้องผ่านในพื้นที่ที่มีมลภาวะสูงนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากนะครับชนิดที่สามารถป้องกันเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ก็จะดีมากเลยนะครับและพยายามอย่าอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นอากาศหนาวเป็นเวลานานนะครับลูกค้าของผมนะครับมีคนที่ทำงานอยู่ในห้องแช่แข็งนะครับทำงานอยู่วันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยจำเป็นต้องทำให้ร่างกายของเขาอบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับการออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการ weight training หรือการ cardio ก็ได้ทั้งนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีประสบการณ์นะครับในการดูแลเรื่องของไซนัสอักเสบนะครับหรืออาการภูมิแพ้นะสามารถพิมพ์มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือใครจะปรึกษานะครับสามารถ inbox มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ